60 ปีที่พ่อหลวงครองราชย์60 ล้านไทยทั้งชาติได้สุขสันต์ พระมหากรุณาธิคุณอนันต์พระเป็นมิ่งขวัญ แห่งชาติแห่งชน
60 ล้านประชาตั้งปณิธาน60 ล้านทำความดีก่อกุศล น้อมถวายเป็นราชพลีพระภูมิพล เกษมพระชีพชนยิ่งยืนยงทรงพระเจริญ
ทะทรงธรรม ครองไทย สมัยศก เถลิงดิลก เป็นฉัตรเกล้า ชาวสยาม บารมี ทะฟุ้งเฟื่อง เลื่องลือนาม เอกนิยาม เอกสัตย์ ขัตติยา ฉลองพระชนมพรรษา มาบรรจบ ขอน้อมนบ ปาฐบง ก้มเกศา ทีฆายุโก โหตุ มหาราชา แด่คุ้มเกล้า ชาวประชา ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน โรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหาร
เซนยอเซฟโรงเรียนเราเรารักยิ่ง ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี รักเกียรติรักวินัยประพฤติ
โรงเรียนเซนต์โยเซฟมุกดาหารเป็นโรงเรียนคาทอลิกในเครืออัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง
เราน้องพี่สุขใจตายร่มเหลืองแดง
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร
พวกเราศิษย์เซน ยอล้วนดีเด่น
ตั้งอยู่เลขที่
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง
72 ถนนชยางกูลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร บนพื้นที่
ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
10 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวา
เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา
ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ 14 เดือนมีนาคม พ.ศ.
โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว
2534 บริหารงานโดยคณะนักบวชนิกายโรมันคาทอลิก
อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ
ปัจจุบันมี มุขนายกหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์
เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
เป็นผู้รับใบอนุญาต บาทหลวงวิมานใจนาแว่นเป็นผู้จัดการ
เพื่อเส้นยอนามนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลา
นางสาวไมตรีสมจันทร์เป็นผู้อำนวยการ
ย
เป็นโรงเรียนสหศึกษาเปิดรับนักเรียนทั้งชายและหญิง
เส้นยอเซฟโรงเรียนเราเรารักยิ่ง
ซึ่งในปัจจุบันมีนักเรียน
ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี
1,548 คน แยกเป็นระดับปฐมวัย
รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี
374 คน ระดับประถมศึกษา
เราน้องพี่สุขใจตายร่มเหลืองแด
1,174 คน ครู
ง
67 คน
พวกเราศิษย์เซนยอล้วนดีเด่น
พี่เลี้ยง 4 คน พนักงาน 19 คน
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ
คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม
เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนได้จัดทำโครงการเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม
เพื่อเส้นยอนามนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลา
และคุณลักษณะที่พึงประสงค์
ย
ส่งผลให้นักเรียนเป็นผู้ที่รับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์และเสียสละ มีความตระหนักคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เซนยอเซฟโรงเรียนเราเรารักยิ่ง
ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข
ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี
นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ
รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี
จากการจัดกิจกรรมของโรงเรียน
เราน้องพี่สุขใจตายร่มเหลืองแด
ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ
ง พวกเราศิษย์เซน
และได้รับรางวัลการสอบแข่งขันทักษะด้านวิชาการมากมาย
ยอล้วนดีเด่น มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง
นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจแจ่มใส
ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรีและกีฬา
เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา
โรงเรียนได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน
โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว
ไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวัน
อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ
การออกกำลังกาย โครงการตรวจสุขภาพประจำปี
เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
ส่งผลให้นักเรียน มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงร่าเริงแจ่มใส
เพื่อเส้นยอนามนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลาย เซนยอเซฟโรงเรียนเราเรารักยิ่ง
โรงเรียนมุ่งที่จะพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้าน
ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี
คือ ด้านสติปัญญา
รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี
ร่างกายจิตใจและสังคม ให้เป็นคนที่มีคุณภาพ
เราน้องพี่สุขใจตายร่มเหลืองแด
มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และคุณธรรมเด่น
ง พวกเราศิษย์เซนยอล้วนดีเด่น
ซึ่งจะเป็นพลังในการสร้างสรรค์สังคมให้เจริญก้าวหน้า
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง
พัฒนาคุณภาพของครูและบุคลากรให้เต็มศักยภาพ
ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
ให้ได้รับการเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง
เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา
และได้รับสวัสดิภาพชีวิตที่เหมาะสม
โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว
พัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพและมีมาตรฐาน
อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ
มีบรรยากาศแห่งการเรียนการสอน การเสริมสร้างคุณธรรม
เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
การดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ
เพื่อเส้นยอนน้ำนี้อยู่คู่ฟ้าดินสล
โรงเรียน ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาไว้ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ รู้จักคิดวิเคราะห์ลงมือปฏิบัติจริงโดยใช้กระบวนการกลุ่ม ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา
เซนยอเซฟโรงเรียนเรา รักยิ่ง
และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระ
ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี
จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลายเช่น
รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี
ลูกเสือ เนตรนารี
เราน้องพี่สุขใจตายร่มเหลืองแด
และกิจกรรมชุมนุมตามความต้องการของผู้เรียน
ง
มีการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย
พวกเราศิษย์เซนยอล้วนดีเด่น
และมีคุณภาพ
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง
อีกทั้งมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าเช่น
ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
ห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์
เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา
ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องซาวด์แลบ ห้องศูนย์สื่อ ห้องดนตรีไทยดนตรีสากล
โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
ด้านบริหารและการจัดการ
เพื่อเส้นยอนน้ำนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลาย
การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนได้มีการจัดระบบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เซนยอเซฟโรงเรียนเรา
โดยนำไปใช้ในการบริหารจัดการ
รักยิ่ง
จัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ทั้งชายหญิงต่างรัก
อีกทั้งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบัน
ในศักดิ์ศรี รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี
และประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์
เราน้องพี่สุขใจตายร่มเหลืองแด
การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา
ง พวกเราศิษย์เซนยอล้วนดีเด่น
โรงเรียน ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปีให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง
เป้าหมายนโยบายของโรงเรียน
ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น
เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา
มีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในทุกๆปี
โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ
การบริหารงบประมาณและการบริหารโรงเรียน มีการบริหารโรงเรียนอย่างเป็นระบบ
เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
มีแผนการติดตามและควบคุมการใช้งบประมาณ
เพื่อเส้นยอน้ำนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลาย
จากคณะกรรมการอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแส นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดระบบบัญชีและการเงิน การบริหารงานอาคารสถานที่ โรงเรียนได้มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่
เซนยอเซฟโรงเรียนเรา
ให้มีบรรยากาศการเรียนการสอนมีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยสะอาด
รักยิ่ง ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี
มีระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี
รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี เราน้องพี่สุขใจใต้ร่มเหลืองแดง
การบริหารงานบุคลากร
พวกเราศิษย์เซนยอล้วนดีเด่น
โรงเรียน ได้มีการดำเนินงานเพื่อให้มีความคล่องตัว
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง
และมีประสิทธิภาพ จึงกำหนดโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย
ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
ดังนี้ 1.
เกียรติส่องแสงทาทั่วถิ่นทั่วท้องนภา
ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานบุคคล
โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่
3. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป
ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ
4. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ
เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ เพื่อเส้นยอนามนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลา
ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้บริหารมืออาชีพได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นด้านการบริหารการจัดการ
ย เซนยอเซฟโรงเรียนเรา
จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหาร
รักยิ่ง ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี เราน้องพี่สุขใจใต้ร่มเหลืองแดง
ด้านการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้
พวกเราศิษย์เซนยอล้วนดีเด่น
การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
โรงเรียนดำเนินการโดยมีการประชุมผู้ปกครองเป็นประจำทุกๆปี
เกียรติส่องแสงทาทั่วถิ่นทั่วท้องนภา
เพื่อแจ้งนโยบายของโรงเรียน และให้ผู้ปกครองเสนอแนวทางในการจัดการศึกษาที่อยากให้โรงเรียนจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน
โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ
นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา
เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างเต็มที่
เพื่อเส้นยอนามนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลา
ทำให้โรงเรียนได้พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง
ย
การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน
เซนยอเซฟโรงเรียนเรา
โรงเรียนให้การสนับสนุนกับชุมชนและทุกหน่วยงานอย่างสม่ำเสมอที่มาขอความร่วมมือกับโรงเรียนเช่นให้ความร่วมมือกิจกรรมของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในวันพ่อแห่งชาติ
รักยิ่ง ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี เราน้องพี่สุขใจใต้ร่มเหลืองแด
วันแม่แห่งชาติวันเข้าพรรษา วันออกพรรษา
ง พวกเราศิษย์เซนยอล้วนดีเด่น
นอกจากนี้ยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์
มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง
นำนักเรียนมอบสิ่งของทำบุญตามโครงการทำบุญเก้าวัด
ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง
ร่วมรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด ร่วมรณรงค์ประชาธิปไตยให้ผู้มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งในเขตชุมชน
เกียรติส่องแสงทาทั่วถิ่นทั่วท้องนภา โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ
จากการดำเนินงานที่กล่าวมาทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า โรงเรียนเซนต์โยแซฟมุกดาหารได้มีการพัฒนาตนเองทุกด้านอย่างไม่หยุดยั้ง
เพื่อเส้นยอนามนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลาย
แและจะยืนหยัดอย่างเต็มความสามารถ
เซนยอเซฟโรงเรียนเราเรารักยิ่ง
ในการพัฒนาตนเองต่อไป เพื่อให้เด็กและเยาวชนเป็นผู้ที่มีคุณธรรม
ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี
จริยธรรมและมีคุณภาพ
รักเกียรติรักวินัยประพฤติดี
สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นได้ทั้งคนเก่ง
เราน้องพี่สุขใจใต้ร่มเหลืองแด
คนดี และมีความสุข เพื่อจะได้เป็นพลังสำคัญของชาติต่อไป
ง พวกเราศิษย์เซน ยอล้วนดีเด่น มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง ดนตรีกีฬาเก่งกล้าเมื่อยามแข่ง เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ เพื่อเส้นยอนน้ำนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลาย